แล้วนะคะ แล้วเราก็มานะ รับน้องใบเงิน นะคะ มา มาดีมาดี มาดีมาดีมาดี มาดีมาเอารถมาเอารถ เออมาเอารถมาเอารถ มาเอารถตัว พอดีเด็กนักเรียนก็ไปโรงเรียนพอดี ก็เลยติดรถมาด้วย จะได้ไม่เสียเที่ยว <laughs> นะ มันก็ซ่อมเรียบร้อยนะคะ ใบเงินใบเงินใบเงินนะ เบาะนี้ก็สงสารเบาะเหลือเกิน เบาะนี้ก็น่าจะเกษียณอายุ เป็นกี่ปีแล้ว อันนี้ต้องไปเปลี่ยนที่ร้านเขาไม่มีหรอ
คืออะไร
เขาไม่มีเบาะ
ต้องโอ้ ต้องร้านบอกต้องทำ โครงใหม่เลย
อ๋อ อืม
ถ้าพี่จ้างไม้อะไรทำไม้ทำ
อืม
ไม้มาโอ๊กออกแล้วก็ให้มันเป็นร่องแล้วก็หย่อนลงเลย
มันก็ยังพอใช้ได้อยู่เนาะ
มันได้แต่โค้งโค้ง
อ๋อจ้ะ
มีโค้งเหมือนกันตรงนี้
จ้ะ
แต่เราตรงนี้มันขึ้นยากน้ำมัน
เออ เออ
ตัวไม้
จ้ะ
เครื่องขึ้นยาก
นี่เนาะถึงนิดนึง
ทำรอย ง่าย
จ้ะ
พอเปลี่ยนใส่ใหม่ใส่เรา
อ๋อ
เพราะเวลาเครื่องมัน สตาร์ทไม่ติดเนี่ยเขาจอดนานเนี่ยเวลาที่ใส่เอาเครื่องตามล้อใส่ไปแรกแรกเอาถึงมา ก็ น้ำมันหมด ที่มันก้อนใส่ แต่ส่วนมากถ้ามันเครื่องมันปกติ ก็ดีเลย ภูมิเพื่อให้ยังไง
ชาร์จแบบนี้เลย
หม้อแบตน่าจะโอเคอยู่
จ้ะ
ถ้ามีปัญหาแบบแค่ไม่ได้ซ่อมอย่างรู้ว่าทางในมันซ่อมหมดแล้วเปลี่ยนแล้วหม้อแบต
จ้ะ
หม้อแบตก็มีรุ่นราคาอย่างถูกๆเนี่ยประมาณ800 ถึง 1,000 กว่าบาทก็ต้อง
จ้ะ
เจ้าของรถต้องไปเช็คเอา
ได้ค่ะพ่อจ้ะ เดี๋ยวให้พ่อเขียนบิล อันนี้ก็ นะช่างก็บอกว่า เครื่องสายก็เดินให้ใหม่เนาะนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็แก้สาย ให้ด้วย นะ
คือเอาไปเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยไม่ต้องไป คิดว่า มีแต่แบต
จ้า
อย่างเดียว
จ้าพ่อ
เอากระถอดมาให้ใหม่แล้วเอาหลังนี่เอาตัวนี้ มาเนี่ยอาจจะดีให้ได้ตอนล้างเข้าให้ น้ำมันเฟืองท้ายก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยน มีเข้าตัวนี้
จ้าจ้าน้ำมันเฟืองเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปลี่ยนแล้วเครื่องนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนน้ำมันเฟือง
ล้างถังน้ำมันให้
ล้างถังน้ำมันด้วย
เอาบูล้างใหม่เพราะ
ชาบูโอเค
ว่ามีน้ำ
โอ้น่าจะใช่อยู่ นะเพราะว่าหลานคนเคยเฮ็ดอยู่มันก็ดับอยู่
น้ำ
ใช้ได้ก่อน
ว่ามีเทสาย
เดี๋ยวเราก็ลองสตาร์ทดูนะ FC เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดู เดี๋ยว เราจะได้ไปใช้งาน
คิดว่ามีแต่แบต
อืม
แต่มันสตาร์ท
ค่ะ
ก็ได้คือแบตอย่างเดียว ว่าสายฟืนสายไฟเช็คให้ใหม่เช็คให้ใหม่หมดเลย
จ้ะ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนใหม่แบบหมดนี้ เปลี่ยน บอร์ดเปลี่ยนใหม่
หัวเทียนก็เปลี่ยนเช็คสายหมด ถ่ายน้ำมันเครื่องนะหลายอย่างเลยนะ FC จ้ะ ถุงคลังเป่าแต่งคาบูสาย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเช็คระบบไฟเปลี่ยนหม้อไฟ เปลี่ยนแบตหม้อไฟใช่ไหมพ่อ
เปลี่ยนแผงชาร์จไฟอยู่ในเครื่อง
อ๋อแผง
เพราะว่าไฟมันบ่จ่ายเข้ามา
ใน
แบต
ในแบต
เปลี่ยนแผงชาร์จ
จ้ะจ้ะ ถอยมาให้ด้วยถอย
โจ๊กมันแตก โจ๊กมันแตกว่ะ
อ๋อเพิ่นถอดออก แต่ว่ากลัวมันลงแล้วมันกระแทกอะไรเงี้ยเพิ่นก็เลยถอดออก แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ทดสอบเครื่องทดสอบเครื่อง ร้านอยู่ใกล้ๆนะฮะร้านอยู่ใกล้ๆ ไปแล้วทดสอบเครื่องแล้ว